อนุญาตถ่ายได้ไหมคะ ติ๊บก็อยู่ที่หน้าวัดภาษีนะคะ ก็คือมาทำกิจกรรมดีๆให้ชุมชนนะคะ ก็ส่วนของติ๊บก็จะเป็นส่วนประสานตัดแว่นนะคะ เป็นแว่นสายตายาวแล้วก็แว่นสายตาสั้นให้กับพี่ๆในชุมชนนะคะ อันนี้ก็เป็นบูธเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ มาจากมหาลัยอะไรนะคะ เกษมนะคะ BKK Food Bank นะคะ ของเขตวัฒนาเนาะก็คือเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตมาแจกผลไม้ แต่ว่าแจกหมดเร็วมากตอนตรงนี้นะคะ ก็เป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยเนาะมาช่วยกันปรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพัดลมนะคะ เมื่อกี้แอบถามน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงบอกว่าซ่อมไปได้แล้ว 8 ตัวเก่งมาก อันนี้ก็มาถึงหน่วยแว่นนะคะ ที่เราประสานมาเนาะมีทั้งแว่นสายตาสั้นสายตายาว ก็มีพี่ๆในชุมชนมาตัดแว่นกันเป็นจำนวนมากก็ต้องขอบคุณทางหน่วยแว่นด้วยนะคะ ที่มาจากชลบุรีเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ ได้เดี๋ยวแว่นใหม่แว่นค่ะ
แก้ประกาศ
เลยจำได้เนาะกระติบนะคะ
ได้ครับ
ก็เอาแว่นสายตาสั้นยาวมาแจก
อ๋อครับครับ
ค่ะ